สวัสดีครับนักเรียนพบกับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยครูวิบูลย์ โสมณีครับ สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของ ระบบไหลเวียนโลหิต มาดูความสำคัญก่อนนะครับความสำคัญของระบบไหลเวียนโลหิต ก็คือระบบไหลเวียนโลหิตทำหน้าที่ในการลำเลียงขนส่งน้ำสารอาหารแก๊สออกซิเจนและสารอื่นๆไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อใช้ในกระบวนการทำงานและการเจริญเติบโตของร่างกายครับถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่มีความจำเป็นมีความสำคัญนะครับ ดูครับองค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิต ประกอบด้วยหนึ่งหัวใจ ทำหน้าที่ในการสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ภายในหัวใจแบ่งออกเป็นสี่ห้องได้แก่ ห้องบนขวาห้องบนซ้ายห้องล่างขวาและห้องล่างซ้าย นี่ครับเป็น ภาพ ของหัวใจนะครับประกอบด้วยห้องบนขวา ครับห้องบนซ้ายห้องล่างขวา แล้วก็ห้องล่างซ้ายนะครับ นี้ห้องบนขวานะครับ เรามาดู โลหิตหรือเลือดมีส่วนประกอบดังนี้ครับ นี่เป็นภาพ ส่วนประกอบของ เลือด อันแรกเลยก็คือ ตรงนี้เม็ดเลือดแดง อันนี้เม็ดเลือดขาวครับ อันนี้เกล็ดเลือด มาดูเม็ดเลือดแดงก่อนครับเม็ดเลือดแดงเป็นเม็ดเลือดที่มีจำนวนมากที่สุดมีเฮโมโกลบินที่ทำให้เลือดมีสีแดงมีหน้าที่รับแก๊สออกซิเจนจากปอดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของ ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายและนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กลับไปฟอกที่ปอด สอง เม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสร้างภูมิต้านทานโรคให้ร่างกาย สาม เกล็ดเลือด เกล็ดเลือดมีหน้าที่สำคัญในการช่วยให้เลือดแข็งตัวหยุดไหลเมื่อเกิดบาดแผลโดยจะรวมตัวกันเป็นก้อนแข็งปิดบริเวณ หลอดเลือดที่ ที่ถูกเปิดออกหรือว่าบริเวณบาดแผลนะครับทำให้ เลือดหยุดไหล มาดูสาม หลอดโลหิตหรือหลอดเลือดมีสามชนิด ครับ มีสามชนิดได้แก่ หนึ่ง หลอดเลือดแดง หลอดเลือดแดงเนี่ยเป็นหลอดเลือดที่ทำหน้าที่ นำเลือดดี จากออกจากหัวใจห้องล่างซ้ายไปยัง หลอดเลือดฝอยเพื่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย สอง หลอดเลือดดำ หลอดเลือดดำเป็นหลอดเลือดที่รับเลือดเสียจากหลอดเลือดฝอยที่มาจากส่วนต่างๆของร่างกายกลับไปเข้าสู่หัวใจ ห้องบนขวาเพื่อส่งไปฟอกปอด สาม หลอดเลือดฝอยเป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กมากเชื่อมต่อระหว่าง หลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงทำหน้าที่ลำเลียงเลือดดี ที่รับจากหลอดเลือดแดงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายและรับเลือดเสียที่ร่างกายไม่ต้องการกลับเข้าสู่หลอดเลือดดำ การทำงานของระบบไหลเวียนโลหิต ครับการไหลเวียนของโลหิต ของหัวใจทั้งสี่ห้องมีดังนี้ครับ จะเริ่มจาก หัวใจห้องบนขวานะครับรับเลือด รับเลือด เสียจากส่วนต่างของร่างกายแล้วส่งต่อไปที่หัวใจ ห้องล่างขวานะครับ หัวใจห้องล่างขวาจากนั้นหัวใจห้องล่างขวาก็จะส่งต่อไปส่งเลือดไปฟอกที่ปอด นะครับจากนั้น มาดูทางซ้ายบ้างครับ หัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้องบนซ้ายเนี่ยจะรับเลือดดีจากปอดที่ถูกฟอกถูกเติมเอาก๊าซ ออกซิเจนเข้ามาแล้วนะครับ จะรับรับเลือดจากรับเลือดดีจากปอดนะครับส่งต่อมาที่หัวใจห้องล่างซ้ายหัวใจห้องล่างซ้ายก็ส่งต่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายครับ ครับวิธีการดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานเป็นปกติ หนึ่ง ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอโดยเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับร่างกาย และไม่ควรหักโหม เช่น การออกกำลังกายแบบแอโรบิก จะใช้ปริมาณอากาศเข้าสู่ปอดมากขึ้นจึงจะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพการออกกำลังกายแบบแอโรบิกก็คือ คือ เขาบอกว่าการออกกำลังกาย โดยใช้อากาศนะครับออกกำลังกายตั้งแต่ เขาบอกว่าตั้งแต่สองนาทีขึ้นไปถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกต่อเนื่องนะครับ สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ช่วยบำรุงเลือดเช่นตับเครื่องในไข่แดงผักใบเขียวต่างๆแล้วควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงๆเพราะอาจจะมีผลต่อการเกิดหลอดเลือดหลอดเลือดอุดตันอาหารที่ไขมันสูงๆ เช่นพวก เบคอนมันหมูอะไรพวกนี้ กากหมู นะครับ สาม ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วเพื่อให้เลือดไหลเวียนในร่างกายได้ดี สี่ ปฏิบัติตนด้วยความไม่ประมาทเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะทำให้ เลือดออก ครับ ระบบไหลเวียนโลหิตเปรียบเสมือนระบบขนส่งของร่างกายที่ลำเลียงเลือดและสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย การดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิตทำให้ ทำงานเป็นปกติจะทำให้อวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายทำงานได้ดีด้วย ครับสำหรับ ระบบไหลเวียนโลหิตในวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ